ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 26 นะครับ มีนาคม 2568 นะครับ ผมมีรถดีๆสภาพที่สวยพร้อมใช้งานมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ เป็นรถขนาด เล็กๆนะครับครับก็ถือว่าเล็กปานใดนะครับพอใส่นะครับ เป็นรถขนาด L3608 นะครับ 3608 DT สวยเดิมนะครับ รถคันนี้บอกว่าสวยเดิมนะครับบอกเลยว่าสวยเดิมครับไผหา รุ่นนี้ใส่งานอยู่ไผ <coughs> หารุ่นนี้ หาใส่งานอยู่บ่ควรพลาดนะครับรถคันนี้ครับสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปชมรอบๆคันนะครับนี่ครับ เป็น L3608 นะครับ คูโบต้า L3608 จดทะเบียนปี5น่าจะ56นะครับผมบ่ได้เบิ่งลิ่มรถที่นี่สวยเลยนะครับสวยแบบเงียนกริบเลยนะครับ สภาพนี่ หาบ่ค่อยมีนะครับรถสภาพนี้หาบ่ค่อยมีรถรุ่นนี้สภาพนี้หาบ่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับแต่ว่ายางกับพ่อได้นะครับยางกับประมาณ 50-60% พ่อได้อยู่ครับปีหนึ่ง คลัตช์เดิมนะครับคลัตช์บ่เคยตัดเครื่องเดิมนะครับนี่เครื่องสวยซีลล้อหน้าเดิมนะครับ เบิ่งแป๊บไฮดรอลิกนะครับยังเป็นสีทองอยู่นะครับสีคานรางเบิ่งครับแทบจะบ่ถลอกเลยนะครับ สีคานรางแทบจะบ่ถลอกเลยสีเดิมนะครับนี่ สีเดิมนะครับคลัตช์เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับ เบิ่งครับแบบไฮดรอลิกยังเป็นสีทองอยู่นะครับเบาะบ่ขาดนะครับหลังคาบ่แตกนะครับ สวยๆเลยครับ คมใบมีดเลือดเต็มครับเบิ่งสีข้านใบมีดครับ สีข้านใบมีดยังแจ่มๆอยู่เลยนะครับ สีข้านใบมีด นะครับ ใบมีดเลือดเต็มนะครับไฟตาบ่แตกนะครับ สวยครับสีเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับสภาพนี้ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าครับสวยแห้งครับตัวจริงสวยมากเลยครับรถคันนี้ ไปหาได้ไปใช้งานบ่ผิดหวังเลยครับคันนี้ เบิ่งครับ นี่ คลัตช์ไม่เคยตัดนะครับนี่สีเดิมนะครับนี่สีเครื่องสีตัวเครื่องเดิมๆนะครับ นี่เบิ่งข้านนะครับข้านแทบจะสีจะแทบจะบ่ลอกเลยถลอกเลยครับนี่ เนียนๆเลยนะครับนี่จากโรงงาน บ่มีสนิมนะครับใส่งาน 1,871 ชั่วโมงชั่วโมงแท้นะครับไม่ยังขึ้นปกตินะครับ 1,871 ชั่วโมงนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนี่ อยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับหลังคาบ่แตกนะครับ นี่สวยรถคันนี้สวยมากเลยนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ มีโรตารี่ให้พร้อมนะครับ โรตารี่ก็สวยนะครับ นี่ผ่านเป็นผ่านหานะครับคูโตนะครับ คนบ่ค่อยรถบ่ได้ไถนานะครับจอดไว้กับพายใบพานขึ้นสนิมเนี่ย นี่ครับ DH 225 E Pro เบิ่งถ่ายครับ สะโพกเดิมนะครับกาวเดิม กาวเดิมนะครับกาวเดิมบ่เคยเปิดนะครับ นี่ ฝาห้ายก็บ่เคยเปิดนะครับ เดิมๆนี่ข้างซ้ายก็บ่เคยเปิดนะครับ กาวเดิมจากโรงงานครับเบื้องน็อตหัวน็อตจังสีทองอยู่ครับครับ บ่เคยแกะเลยนะครับ นะครับนี่สะโพกเบื้องกาวนะครับนี่ ขาวเดิมโรงงานนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับสีเงาๆเลยนะครับสวยๆเลยครับ ไฟแตกครั้งนึงเดี๋ยวผมเฮ็ดให้นะครับเดี๋ยวผมเช็คไฟให้ทุกจุดเลยนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับมาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้าพันหลังโรตารี่ ราคา259,000 บาทนะครับ259,000 บาทครับราคานี้ถือว่าถูกมากๆครับรถสวยเลยรถสวยเลยนะครับรถเกรด A เลยนะครับมันคนละเกรดกับ หมูแสนกว่าบาทก็มีนะครับแต่ว่าคนละเกรดนะครับเบิ้ง สวยมากเลยครับรถคันนี้ครับเบิ้งแป๊บไฮดรอลิกครับยังเป็นสีทองนะครับบางคันเหลืองเป็นสนิมหมดเลยนะครับ สวยแบบนี้เลยครับ เบิ้งน็อตเดิมๆเลยนะครับสวย ผมพาเปิดเบิ้งเครื่องนะครับ เปิดเบิ้งเครื่องให้เบิ้งนะครับ นี่ เครื่องเดิมนะครับนี่มาร์ค สีแต้มอยู่ครบนะครับนี่ เครื่องเดิมนะครับ มาร์คเดิมโรงงาน แบตเตอรี่ก็ยังเดิมจากบริษัทเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีรอยขันน็อตนะครับ นี่ครับมาร์ค สวยครับรถคันนี้สวยๆเครื่องเงาๆเลยครับบ่ได้ทำสีนะ สีเดิมนะครับไม่ได้ทำสีนะครับสีเดิมปั๊มเปิ้มไม่เคยแกะครับ ปั๊มบ่มีห้อยขันน็อตนะครับ มาร์กยังอยู่นะครับ นี่ครับ วิธีสังเกตรถเดิมครับจะมีแต้มสี นี่ครับ สีแต้ม สติกเกอร์นี่ยังอยู่ครบนะครับเครื่อง สวยครับ259,000 บาทครับ259,000 บาทครับ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับโรตารี่ก็สวยครับ นี่ สวยบอประขาดนะครับไม่มีสนิมนะครับเป็นรถไล่แท้ 100% นะครับรถคันนี้สติกเกอร์มีอยู่ ทุกจุดเลยเดิมๆทุกจุดนะครับสติกเกอร์ยังเหลือนะครับ259,000 บาทนะครับ สีอาจจะนี่แน่นะครับเพราะว่ามาตอนค่ำๆนะครับ ผู้ใดได้ไปใช้งานคันนี้บอกเลยว่าสวยมากครับสวยแห้งครับรถเบิ้ง แต่ข้านรถครับนี่บางคันเป็นสนิมหมดแล้วนะครับ เบิ้งคันนี้ครับ นี่ บ่เคยลงน้ำครับนี่เห็นไหมครับ บ่เคยลงน้ำเลยนะครับ มาร์กเดิมนะครับนี่ บ่เคยปรับแต่งนะครับ เครื่องสีเดิมๆนะครับสีเดิมนะครับไม่เคยปรับแต่งนะครับมาร์กอยู่ครบทุกจุด ผมให้เบิ้งทุกจุดเลยนะครับ L3608DT จดทะเบียนปี56นะครับ259,000 บาทครับ259,000 บาทครับ รถคันนี้สวยครับนี่ไปหารถสวยนะครับรถเกรด A นะครับโมเมนรถเกรดราคา160,000 170,000นะครับมันคนละเกรดกันนะครับ สนใจมาลองมาชมได้ครับนี่เบิ้งสติกเกอร์ผ่าน อยู่ครบนะครับ นี่ผ่านโค้งผ่านยังดีนะครับไม่มีเชื่อมไม่มีดำสติกเกอร์ผ่านอยู่ครบ นะครับนะ นี่ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ไฟแตกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ ไฟเลี้ยวก็มีทั้งสองข้างครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ชั่วโมงแท้1,871ชั่วโมง ฝากระโปรงบบุบนะครับ กระจกอยู่ครบนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ 259,000 บาทครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เป็นรถไล่แท้100%นะครับ รถบ่ได้เฮ็ดสีนะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ รถบ่เฮ็ดสีครับขายรถเดิมๆครับ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับ ด้านหน้าพันหลังลอตเตอรี่ครับ 259,000 บาทครับ 259,000 บาทครับ เบิ่งรถใดบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ เดี๋ยวผมสิมาสตาร์ทให้เบิ่งนะครับสตาร์ทเครื่องลอง แน่นไม่เกินปกตินะครับ ไม่เกินปกตินะครับ จะบ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือหักนะครับ มันหักก็แต่น้ำเขานะครับ ควันบ่มีเลยนะครับ ปานรถใหม่นะครับ ควันบ่มีนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งไอนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องเดิมไม่ไอนะครับ นี่ เครื่องเดิมๆเลยครับ ไม่มีรอยขันน็อตนะครับ นี่ มาร์กสียังอยู่ครบมาเบิ่งน้ำครับ น้ำบ่ดันนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันสวยๆเลยครับ เครื่องนิ่มมากเลยครับ รถใหม่เลยครับน้องๆรถใหม่เลยครับ สภาพนี้259,000 บาท ราคานี้ถือว่าได้รถเดิมๆไปใส่นะครับรถเดิมนะครับ ไม่บ่แม่นรถทำสีนะครับ รถทำสีไปใส่ปีเดียวกับสีถลอกสีลายนะครับ นี่นะครับ ได้รถเดิมสีเดิมนะครับ รถสวยเดิมนะครับ นี่เขาค่อยเอิ้นว่ารถสวยเดิมของแท้นะครับสนใจมาลองขับได้ครับบ่ซื้อบ่เป็นหยังสนใจมาทดลองขับได้ครับโทร 064 404 9068 ครับ 064 404 9068 ครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ รถคันนี้สวยสภาพนางฟ้านะครับ สภาพนางฟ้าครับบ่ควรพลาดนะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าซื้อไปเมียบดาครับบ่อายไผเลยครับรถคันนี้ครับ รถสีเดิมนะครับ เบิ้งสปริงคาถ่ายยังเป็นสีทองอยู่นะครับนี่น็อตยังแน่นๆอยู่นะครับ เบิ้งสติกเกอร์ผานยังอยู่นะครับนะนี่พวกนี้แน่นๆอยู่นะครับ ในผานนี่บ่มีแบบบ่มีซึกบ่มีหยังเลยนะครับแน่นๆอยู่นะครับเบิ้งน็อตบ่มีห้อยปรับแต่งนะครับ ผานเดิมโรงงานนะครับทิมไว้บ่ค่อยได้ใช้งานนี่ครับ สวยมากครับ 259,000 บาทครับ 3608 DT นะครับ 1,600 กว่าชั่วโมง สวยเดิมครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ 064 404 9068 ครับ 064 404 9068 ครับ 259,000 บาทครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ